ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ผม ก็จะมาสอนเปิด GIGA BOMB ให้ได้1,000,000นะทำยังไง เดี๋ยวไปดูฮะ ก่อนอื่นเลย เข้าคลัง ไอเทม กดไปเลยฮะเรียงเลยหนึ่งนี่นี่นี่ ขอหน้ากากศีรษะตัวละครทั้งหมด อาวุธ สองซุ่มยิงทนเบาจู่โจมกว้างพิเศษทั้งหมด เข้าคลังด้วยไอ้กระเป๋า ไอเทมเลย ออกแคน ไม่ต้องกดออกแคนนะฮะ นี่ แล้วก็สร้างห้อง เลือกไป10ด่าน 2 3 4 5 6 7 8 9ด่านหนึ่ง10แล้วก็ออก <coughs> แล้วเราก็จะมาเปิด กันดูนะฮะ เราจะได้อะไร อ้าว หายไปไหนวะเนี่ย ทำนี้ครับ10 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่11ก็กดยืนยันไปแล้ว
No.